มาที่เรื่องราวแรกกันก่อนค่ะ เป็นเรื่องราวของการแถลงข่าว การจับยาเสพติดได้นะคะ ในพื้นที่ของ ปะดังเบซาค่ะ โดย พลตำรวจตรีดาวลอยเหมือนเดชนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า ได้เดินทางมาที่สภ.ปะดังเบซา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เพื่อร่วมแถลงข่าวการยึดยาเสพติด ยาไอซ์ล็อตใหญ่ค่ะ ที่บรรจุมาในห่อชายี่ห้อหนึ่ง ซึ่งเป็นชาที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวน สามร้อยสี่สิบหก กิโลกรัม มูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาททีเดียวค่ะสืบเนื่องมาจากเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปะดังเบซา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวลับว่ามีการลักลอบขนยาเสพติด มาพักไว้ที่ซอยข้างโรงเรียนปะดังตินสูลานนท์ เขตเทศบาลเมืองปะดังเบซาค่ะ จึงได้ทำการตรวจสอบนะคะ ไปพบกับรถกระบะ อีซูซุดีแม็ก สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนผพึ่งททหาร เก้าหนึ่งสี่สาม สงขลาจอดแอบอยู่ ตรวจค้นไปพบกับตะกร้าใส่ผลไม้หกลังค่ะ เปิดดูก็ไปพบกับยาไอซ์จำนวนดังกล่าว ขณะนี้นะคะได้มีการสั่งให้ขยายผลไปถึงตัวนายทุนชาวต่างชาติ หรือว่าชาวมาเลเซียเนี่ยนะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงต้นทางจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะ ซึ่งมีข้อมูลแล้วในตอนนี้ ส่วนยาเสพติดล็อตนี้นะคะ ตรวจสอบก็พบว่าใช้หีบห่อที่บรรจุเหมือนกับยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น เม็ดที่จับได้ที่จังหวัดยะลาค่ะ ในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ยสามารถจับกุมยาไอซ์ล็อตใหญ่ได้เป็นล็อตที่สามแล้วนะคะ ผู้ต้องหาในทางคดีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก้าก็จะได้เก็บลายนิ้วมือแฝงและ ดี เอ็น เอ แล้วก็จะตรวจยึดรถคันนี้แหละค่ะ แล้วก็หีบห่อยาเสพติดนำไปพิสูจน์ คาดว่าจะออกหมายจับผู้ต้องหา แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านได้ในเร็วๆนี้ค่ะ